คลิปนี้จะมารับให้กับผู้ชายสุดหล่อเท่ที่แสนอารมณ์ดีมีน้ำใจ โจสุดเบิกบานไปกับเสียงเพลงทุกวัน Happy Happy Birthday มี่วาสิทธิ์ขอให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญเกิน limit โจให้ร่างกายกายาแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยโดยพลันอายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะ real artist โจโจคนนั้นเป็นศิลปินศิลปะ โจโจเขาแสนขยันอดทนอุตสาหะ โจโจ Happy Birthday ยี่สิบหกพคหกเจ็ดมี่วาสิทธิ์จินดาพร โจโจ สวัสดีครับ กลับมาพบกับแรปเอก ผู้ชายสายพันธุ์หล่อเท่ที่แน่วแน่ต่ออุดมการณ์อีกแล้วนะครับท่าน คลิปนี้ก็มาแรป Happy Birthday ให้กับน้องมี่วาสิทธิ์จินดาพรนะครับ ในวาระที่น้องเขาเกิดวันที่ ยี่สิบหก พค สองห้าหกเจ็ด นี้ก็อายุครบรอบ สามสิบสาม ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ แรปเอกก็ขออวยพรให้กับน้องมี่วาสิทธิ์มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสุขสมความปรารถนา ร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยจากโควิด จากโรคภัยต่างๆ อย่างถาวรไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นศิลปินศิลปะ ceramic art ก็ขอให้มีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์กับอาชีพนี้ ให้ได้โบนัสให้ได้เงินเดือน เปี้ยงเปี้ยงปังปังมีชื่อเสียงด้วยนะครับ คลิปนี้แรปเอกก็ขอลาไปก่อน โจโจ